สายแล้ว สายจะเสียเวลาไหมเนี่ย
มาสัมภาษณ์เหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วเธออะ
สัมภาษณ์เหมือนกันแล้วเธอตำแหน่งอะไรอ่ะ
บัญชีแล้วเธอตำแหน่งไหน
ฉันมาสมัครเป็นเซลล์นี่สนใจปะลูกประคบไพรภัณฑ์
คุณวรดีเชิญครับ
มันเหนื่อย ไปแล้วนะบ๊ายบาย
อ๋อบ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เชิญนั่งเลยค่ะ วันนี้มาสมัครตำแหน่งอะไรคะ
บัญชีค่ะ
ทำไมคุณถึงอยากมาทำตำแหน่งนี้ล่ะ
คือหนู
แค่ตอบคำถามเอง
คือหนู
ตอบมาสิ ทำไมมันตอบไม่ได้เลยเหรอ
คือหนู
ตอบสิ โอ๊ย โอ๊ยปวดคออะ
นี่ยาค่ะ
นี่ยาจ้ะ นี่มันยาอะไรของพวกเธอเนี่ย มันช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก
หนูค่ะขอเวลา15 นาทีนะคะ
โอ๊ยปวดคอยังไม่หายเลยอ่ะ จะมีใครช่วยฉันได้ไหมเนี่ย
หนูมาแล้วค่ะ
มันคืออะไร
ลูกประคบไพรภัณฑ์ค่ะ
ฉันลองก็ได้
ขออนุญาตนะคะ
เออ ตรงนั้นแหละ เฮ้ยทำไมผ่อนคลายจังอ่ะ หอมกลิ่นใบมะกรูดด้วย ย้ำอีก ตรงนั้นแหละ
ลูกประคบไพรภัณฑ์
ใช้ดีบอกต่อ